สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็จะมาเล่นเกม เขาเรียกว่าเกมอะไรรองเท้ามั้งเลยทุกคน เดี๋ยวจะเป็นรองเท้าสีฟ้าละกัน เราเริ่มเล่นกันเลย เราจะเล่นให้ทุกคนดู5รอบนะคะ พอเราเล่นเราจะแบบเงียบๆเลยนะ ทุกคนช่วยกันกดแบบกดไลค์กันมาด้วยนะคะ ก็คือพอมันจะโอ้ทุกคน ถึงเส้นชัยแล้วถึงเส้นชัยแล้ว เย้ <coughs> ที่รอบที่2ค่ะ โอ้รอบที่2นี่น่ากลัวมากค่ะทุกคน เก็บกุญแจได้แล้ว ไปไปไป เก็บเพชรนะคะ เพชรนี่มันจะซื้อเครื่องประดับกับรองเท้าได้แต่รองเท้าเรามีหมดแล้วนะคะ เราก็เลยเก็บตังค์ เก็บเพชรไปซื้อ เครื่องประดับนะคะ ไปดูที่ล็อกที่3กันเลยค่ะ ที่3ค่ะ โอเค อย่างที่บอกเราจะแบบ <coughs> เราจะค่อนข้างที่จะเงียบๆหน่อย เพราะเราแบบเราพูดไม่ค่อยเก่งหรอก นี่ ช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมนะคะก็ จะมีของอุปกรณ์เครื่องเขียนมารีวิว จะไม่ได้รีวิวเยอะอะไรนะคะ แต่เราจะไม่ได้ถ่ายช่วงบรรยากาศ ของโรงเรียนด้วยนะคะไม่ได้ถ่ายหรอก เพราะว่า <coughs> โรงเรียนเขาห้ามเอากล้องไปหรือ โทรศัพท์บางครั้งเราก็ใช้กล้อง หรือโทรศัพท์ถ่ายนะคะทุกคนแต่ส่วนมากจะเป็นโทรศัพท์ถ่ายมากกว่า กล้องคือซื้อมาแล้วคือยังไม่ได้ใช้ยังไม่ อัดอะไรเลยนะ กล้องเราไว้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะก็ถ่ายรูปเล่นกับกล้องไป โอ้เพชรเพชรเพชร นี่เราที่ไหนสี่ใช่ปะ นี่เราที่สี่ เย้รอบสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน นี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะ รอบสุดท้ายทำไมมันนอนแบบดูยากไหม โอ้ใส่ลุงทุกคน อยากจะหล่นลงไปมากเลย ปังปังปังปี <coughs> ถ้าใครที่ดูอยู่และชอบวิดีโออย่างนี้นะคะช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยว่า อยากให้ทำวิดีโออย่างนี้อีกเราจะมาทำแบบ <coughs> ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ขออภัยนะคะก็คือเราจะพูดว่าถ้าทุกคนชอบวิดีโออย่างนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ว่า อยากให้ทำวิดีโอแบบนี้นะ ถ้าคอมเมนต์อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำให้นะคะ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะบ๊ายบาย ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน และอยากให้ทุกคนนะกดไลค์ให้ด้วยค่ะบ๊ายบาย